ร่วมทำบุญได้นะครับ
เทศบาล 1 เทศบาล 2 1 เริ่ม
อันนี้ก็จะสิมาจากดอกรถทำเชียร์
นี่เรา
ขบวนเรือไฟโบราณ โอ้ เขาให้ติด เขาปิดเนาะ ตรงนั้นมันศาลากลาง
ฮ้อน
ไปเป็นใหญ่ไปเอาลูกสองอันนะคะ ไปไหม
เหงื่อเต็มเทวดาเลย ความอะไร
ยาดมให้ลูก ยาดมเทวดา
ไม่เรียกมึงเนี่ย เหลือกูไม่กินแล้วนะ ลาบแล้วกูโอเค
บ่มีความแซ่บเลย มีแต่แป้งล้วนๆ บ่หวานน้ำมันทุกคน
อร่อยเลย
มันม่วนนะมันเนี่ย
เนี่ย ปราสาทผึ้งเหรอ
เอ้า ยังบ่แล้วบ่เดี๋ยวนี้ พิธีเชิญไฟพระฤกษ์เด้ เขาบอกอยู่นี่
เป็นทหารจีนประมาณนี้ เป้เด็ก เป็นทหารจีนประมาณนี้ โอเค เป็นทหารในนี้ ข้างหลังเด้ ไปยึดกันเด้อ
พิธีเชิญไฟพระฤกษ์นะจ๊ะเพื่อนๆ ไฟพระฤกษ์ ไฟพระฤกษ์
เบิ่งหน้าเลย
ก็เมื่อกี้นี่เด้ที่เขาวอไป ที่เขาวอไปเมื่อกี้นี่ว่าขบวนแล้ว แล้วให้ปล่อยมาเลย เดี๋ยวปล่อยขบวนนี่แหละค่ะ สวยๆ ไม่ลอกไม่ดำ จำนำไม่ได้นะเพื่อนๆ นะ สวยบ่ สวยบ่ มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ไม่รอกไม่ดำจำนำไว้ได้ วงละ19 บาท 4 วง 100 บาทนะจ๊ะ งานกาชาดนครพนมนะออกพรรษาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเลือกนะ มีแต่หมองงามๆนี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าค่ะนี่เวลา บ่าย 2 โมงนะจ๊ะดูคนดิเยอะแยะแล้วนะจ๊ะ จะอยู่หน้าร้านพญานาคนะเพื่อนๆนะนี่ อยู่ร้าน แหวนนะจ๊ะ
ที่รับผิดชอบ
นี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงรวมทั้งสนับสนุนกำลังทางบกในการสำหรับสถานีเรือนครพนมที่จัดเรือ
ไหลเรือไฟโบราณนะจ๊ะ ไหลเรือไฟโบราณเพื่อนๆจ๋าเรือไฟโบราณนะจ๊ะเพื่อนๆ
ออกมาสาธิตครั้งนี้นะครับ ก็
มีประจำปีเกิดนะเพื่อนๆค่ะปีแรกคือปี
ได้รับความ
ชวดเห็นไหม
ประสานจากทางจังหวัดนะครับสำหรับหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงโดยพลเรือตรี
ปีชวด
นรินทร์ขาวเจริญผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงจึงได้สั่งการให้สถานีเรือนครพนมนะครับโดยนาวาโทวรวิทย์นพเก้าได้จัดหมู่เรือ
นี่จ๊ะ ปีชวดแล้วเราก็เขียนชื่อนามสกุลใส่เรือมันแล้ว เขาก็จะลอย ปีชวดปีฉลู
ออกมาสาธิตการปฏิบัติทางเรืออยู่ 2หมู่
ปีอย่างวะ
เจ้าปียังเอา
เรือครับ ประกอบด้วย
เจ้าเกิดปียัง
หมู่เรือเรือตกการดำน้ำ
ปีขาหรือ
เอา
นะครับ เป็นเรือลำใหญ่ที่ท่านเห็นอยู่ในน้ำครับ2ลำ
นี่ก็คือ
และหมู่เรือจู่โจมดำน้ำนะครับซึ่งจะประกอบด้วยเรือ
เรือสีปีขานนะจ๊ะเพื่อนๆ
ขนาดเล็กกว่านะครับจำนวน4ลำซึ่ง
แล้วก็ปีเถาะนะเพื่อนๆนะ
การสาธิตในวันนี้นะครับจะเป็นการแสดงสมรรถนะและความคล่องตัว
และนี่คือปีมะโรงนะเพื่อนๆนะเขาก็จะเขียนชื่ออย่างนี้นะเพื่อนๆนะ
และการปฏิบัติทางยุทธวิธีของเรือตกการดำน้ำครับ ประกอบด้วยการเข้าโจมตีที่หมายบนฝั่งด้วยความเร็ว
ปี แล้วก็ปี
และการเข้าโจมตีที่หมายบนฝั่งในขณะหยุดเรือ การเข้าโจมตีที่หมายบนฝั่ง
และนี่คือปีมะเสงนะเพื่อนๆนะ
ในขณะหยุดเรือและหมุนเรือ
มะเสง
รวมถึง การเข้าโจมตีที่หมายบนฝั่ง
แล้วก็มะเมีย
ด้วยรูปแบบอื่นๆและในส่วนของเรือจู่โจมดำน้ำซึ่งเป็นเรือ่ที่มีขนาดเล็กกว่า
นะเพื่อนๆนะ แล้วก็มะแม
ที่มีอยู่4ลำนะครับ
จ้ะ
ก็จะจัดการแสดงการแปรรูปกระบวนการเดินทางในรูปต่างๆนะครับ
จ้ะเพื่อนๆกระทง30 บาทนะเพื่อนๆนะ30 บาทแล้วเราก็จะต้องเขียนชื่อที่ชื่อไว้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า
สำหรับเรือเรือตกดำน้ำที่ท่านเห็นอยู่ในน้ำนะครับ เป็นเรือประเภทเรือลาดตระเวนนะครับ ภารกิจคือการใช้ลาดตระเวนขัดขวางการใช้ลำน้ำของข้าศึก
จำ
สนับสนุนการยิงฝั่ง
ปีขาน
เป็นหมู่เรือนะครับ
นี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเราได้กระทงมาแล้วนะเนี่ย
จะไม่ออกความเร็วเด็ดขาดเนื่องจากว่าหากมีเหตุฉุกเฉินจะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับ
เราเกิดปี
แล้วก็พอมี2ลำนะครับ ก็จะได้ช่วยกันระดมยิงนั่นคือ
มะเมีย
อำนาจการยิงนะครับจะเกิดสูงสุดนะครับเมื่อปฏิบัติเป็นหมู่เรือ
เราก็จะไป ปีมะเมีย นี่กระทงเรานี่ตัวนี้นะจ๊ะ
สำหรับการแสดงชุดต่อไปนะครับ จะเป็นการแสดงการโจมตีที่หมายบนฝั่ง ในขณะ
นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าเราก็มาวางอย่างนี้นะเห็นไหมของคนอื่นเขาก็มีแบบนี้นะ
ที่เรือหยุดนิ่งนะครับในขณะที่แล่นด้วยความเร็วสูงนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร
นี่จ้ะเพื่อนๆ แบบนี้นะจ๊ะเราก็วางแบบนี้นะเพื่อนๆนะเห็นไหม คนอื่นเขาก็วางแล้วก็วางแบบนี้ นะจ๊ะนะจ๊ะ
การเดินเรือในน้ำนะครับ มันจะมีการไหลนะครับ มันมีการไหลมีกระแสน้ำนะครับ
นครพนมประธานในพิธีการถวายพระเทพ
ขบวนเรือสลับข้างโจมตีนะครับ
ไฟ ก็ได้เดินทางมาถึงยังบริเวณพิธีเรียบร้อยแล้ว
ดูความตั้งใจของนายปืนท้ายนะครับเปียกไปหมดนะครับเปียกไปหมดแล้วด้วยความตั้งใจนะครับ
นะครับเรียนเชิญท่าน ส่วนราชการ ทุกท่านได้นั่งประจำที่นั่งเพื่อเราจะเข้าสู่พิธีการอันเป็นมงคลในการ